สวัสดีครับ พบกับ Hobbyslam อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาส่องผมกันนะครับ จะเป็นยังไงลองติดตามชมเลยครับ
อันนี้เป็นหนังศีรษะของผมนะครับ ก็เนี่ยครับ ไม่สระผมมาสองวัน นี่เราก็จะเห็นเลยตามรูหนังศีรษะก็จะมีไขมัน นะ ผิวก็ค่อนข้างมันเลย แล้วก็เริ่มคันนะฮะ ไอ้ตรงส่วนที่คันเนี่ย ถ้าลองดู ก็จะเริ่มเป็นแดงๆนะฮะ ไขมันก็เยอะมากเลย เนี่ย เริ่มแดงอักเสบ แล้วก็เหมือนมีรังแคด้วย สยองมากเลย นี่หัวเราหรือนี่ ส่วนตรงที่ผมบางหัวล้านๆหน่อยก็เนี่ยครับ ผมจะเพิ่งเริ่มขึ้นนะฮะ ก็จะเหมือนกับ ปลูกข้าวเลยอะ เนี่ย ขึ้นไวๆนะ นี่ส่วนตรงอื่นก็เนี่ยเป็นคราบมันแล้วก็ มีรูเหมือนรูสิวด้วยนะ เนี่ยลองดูผมนะครับ ก็จะงอกขึ้นมาจากรูหนังศีรษะ อ่ะ มีผมงอกด้วย เนี่ยดูแก่แล้ว นี่นะครับ ก็ลองดู นี่ผมก็จะมันมากเลย คราวนี้เราลองมามองด้วยกล้องจุลทรรศน์ดูนะครับ นี่ อันนี้คือรากผมนะครับ โอ้โห ส่วนสภาพผมนี่แย่มากครับ ใครมีแชมพูอะไรแนะนำหรือมีสปอนเซอร์ก็ส่งมาได้เลยนะฮะ เนี่ยผมเราแย่มาก ทั้งมันทั้งแตกนะครับ คราวนี้เราลองมาเทียบกับผมหงอกดูนะครับ ไอ้ใสๆนี่คือผมหงอก ส่วนสีดำๆคือผมปกติครับ นี่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด คราวนี้พอเราซูมเข้าไปที่ผมหงอกนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นเลย มันก็มีสีดำๆอยู่นะ แต่น้อยมากเลย ก็จะออกเป็นใสๆ ส่วนผมปกติเนี่ยครับ ก็จะเป็นดำแบบนี้เลย แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะพอดีกล้องของเราอาจจะไม่เหมาะกับส่องเส้นผมนะครับ นี่
เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าอยากให้เราส่องอะไรอีกก็คอมเมนต์ทางด้านล่างเลยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ